ก็เป็น โครงการที่ จัดขึ้นนะครับด้วยความร่วมมือของมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย ร่วมกับทาง บริษัทพราวกรุ๊ปนะครับในการที่จะช่วย ส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าขณะนี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องโควิดแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาน้อยลง เราก็คงจะต้องอาศัยคนไทยนะครับออกมาเที่ยวเพื่อช่วยกันใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อ ช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพที่ประสบปัญหา แล้วก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเพราะรัฐบาลก็ทำรายการโปรโมชั่นให้ไทยเที่ยวไทยนะครับคนละครึ่งนะครับออกค่าโรงแรมให้ออกค่าเดินทางให้ เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้เที่ยวฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักบางทีก็อยากจะไปเที่ยวกันก็อยากจะเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลแต่บางทีก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีฉะนั้นหัวหินก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทาง อันหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะครับเพราะเป็นเมืองตากอากาศอายุมากกว่า100 ปีแล้ว แล้วก็ปีหนึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเยือนเนี่ยประมาณ 1,200,000 ถึง 1,300,000 คนแต่ช่วงนี้ไม่มีเลย ฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เศรษฐกิจ ผู้ประกอบการหรือเจ้าของโรงแรมหรือคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยู่ได้ก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทย ไปเที่ยวที่เมืองหัวหิน แล้วก็เราก็เลยได้มีการคิดรูปแบบโครงการที่เรียกว่าหัวหินเมืองแห่งความสุขนะครับก็คือถ้าท่านมาเที่ยวหัวหิน แล้วก็ รู้สึกว่าภาพอะไรที่ทำให้ท่านเห็นว่าภาพนี้เป็นภาพแห่งความสุข อาจจะเป็นภาพของความสวยงามของวิว เป็นภาพของวัฒนธรรมเป็นภาพของอาหารการกินเป็นภาพหาดทราย หรือเป็นภาพของวัดวาอารามต่างๆที่ท่านประทับใจในเมืองหัวหินเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะถ่ายภาพ และก็ส่งเข้ามาที่มูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยส่งทางไลน์มาเลยนะครับมูลนิธิภาพถ่ายแล้วก็การให้รางวัลนั้นเนี่ย เราก็ทำโครงการ หัวหินเมืองแห่งความสุขกัน ระยะเวลา3 เดือน นะครับคือเริ่มตั้งแต่วันที่16 ตุลาคมจนถึงวันที่15 มกราคม แล้วก็ใน3 เดือนเนี่ยทุก1 เดือนเราก็จะมอบรางวัลอย่างวันนี้ก็เป็นครั้งแรก ที่มอบรางวัลสำหรับครั้งที่1ก็คือท่านใดที่ถ่ายรูปตั้งแต่วันที่16 ตุลาถึง15 พฤศจิกายนแล้วส่งแล้วท่านก็ส่งมาที่มูลนิธิภาพถ่ายส่งมาทางไลน์เลยก็ได้นะครับไลน์มาที่มูลนิธิภาพถ่าย แล้วเราก็ตัดสินกัน ฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มอบรางวัลของเดือนแรกของโครงการหัวหินเมืองแห่งความสุขนะครับก็จะมีรางวัลชมเชยนะครับรางวัลชื่นใจมีหลายรางวัลนะครับก็มีผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหลายนะครับก็มีตั้งแต่ได้รางวัล ไปพักที่โรงแรม Holiday Inn แล้วก็ได้บัตรสวนน้ำ แล้วก็มีได้เป็นเงินสดด้วยนะครับฉะนั้นรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทพราวกรุ๊ปกับมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทย ก็ครั้งนี้ก็มีผู้เข้ามารับรางวัลทั้งหมดเนี่ยประมาณ10 กว่าท่านนะครับรวมแล้วก็เป็นมูลค่ารางวัลประมาณ 200,000 บาทนะครับสำหรับรางวัลของเดือนแรก เดือนที่ 2 เราก็จะมอบรางวัลให้สำหรับผู้ที่ถ่ายภาพในเมืองหัวหินที่สะท้อนถึงความสุขที่ท่านได้รับเวลาท่านมาเที่ยว ท่านจะถ่ายภาพจากกล้องธรรมดาก็ได้กล้องมือถือก็ได้ฉะนั้นเดือนที่2เนี่ยเราก็จะรวบรวมภาพที่ถูกส่งเข้ามาประกวด ที่ถูกถ่ายโดยนักท่องเที่ยวที่มาเมืองหัวหินนะครับถ่ายตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะครับก็จะเป็นการให้รางวัลครั้งที่ 2 แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยใครที่ถ่ายรูปตั้งแต่ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมฉะนั้นทุกเดือนก็จะมีการมอบรางวัลอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาภาพที่ได้รับรางวัลในแต่ละเดือนเนี่ยมามอบเป็นรางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับฉะนั้นผมก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับหรือว่า นักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างประเทศหรือชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าท่านไปเที่ยวเมืองหัวหิน ท่านประทับใจอะไร แล้วท่านรู้สึกว่านั่นเนี่ยคือความสุขที่ท่านได้รับจากเมืองหัวหินท่านถ่ายรูปมาเลยนะครับจะเป็นรูปอะไรก็ได้เป็นรูปครอบครัวท่านรูปตัวท่านเองเซลฟี่ก็ได้ถ่ายวิวถ่ายทิวทัศน์แล้วส่งมาเลยครับถือว่าท่านมีความสุขฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ต้องการกระตุ้น เศรษฐกิจสนับสนุนให้ไทยเที่ยวไทยนะครับแล้วก็เป็นการโปรโมทเมืองท่องเที่ยวของเมืองหัวหินนะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นฉะนั้นมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ นักถ่ายภาพนักท่องเที่ยว ไปเที่ยวเมืองหัวหินแล้วก็ถ่ายภาพภายใต้โครงการหัวหินเมืองแห่งความสุขนะครับส่งภาพถ่ายมาประกวดแล้วก็สนุกกันมีความสุขกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลกันครับ